โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลองใช้ไมค์แล้วแล้วเปิดไมค์แล้วนะคะทุกคน อันยองสวัสดีตอนเช้าจากเกาหลีนะคะ ตอนนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เวลา สิบโมงสิบห้า จะ ยี่สิบ แล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ด องศา วันนี้เราจะรีบออกจากบ้านกันค่ะทุกคนไป วันนี้จะพาไปทำอะไรเดี๋ยวรอติดตามนะคะ ก็การเดินทางไปทำงานก็เหมือนเดิมเหมือนทุกวันค่ะเดินไปนะคะสัก สิบห้า นาทีนะคะ แต่วันนี้เรามีภารกิจนะคะ จะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อน เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่มาร์ทเดี๋ยวจะซื้ออะไรนั้น Secret นะคะ อุบไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะไปเลือกซื้ออะไรให้เพื่อนนะคะ เป็นของที่เพื่อนชอบมาก และปีที่แล้วก็ซื้อให้เหมือนกันนะคะ ส่วนปีนี้ จะซื้ออีกนะคะ ก็เป็นอะไรรอติดตามนะคะ เจอกันค่ะ ทุกคนเห็นคนจูงหมานั้นไหมคะ เห็นคนจูงหมาไหมเลี้ยงหมา ที่นี่เกาหลี คือ ไม่เคยเห็นหมา ตามซอยหรือถนน คือหมาทุกตัวมีเจ้าของอะค่ะเหมือนไม่มีหมาจรจัดเร่ร่อนเหมือนเมืองไทย แต่แล้วก็ ที่นี่การที่จะเลี้ยงสัตว์อะค่ะ มันมีโรงเรียน โรงเรียนสอบใบอนุญาตอะค่ะทุกคน ทุกคนต้องไปเรียนไปสอบวิธีการดูแลเลี้ยงดูหมาแล้วกฎกติกามารยาทอะไรเงี้ย ต้องมีใบอนุญาตอะ แต่อันนี้คือจากประสบการณ์จริงนะ คือแฟนของบอสอะ ต้องไปสอบหมาค่ะทุกคน เออมันมันก็ตลกดีนะ ต้องไปสอบหมา สอบการเลี้ยงหมา เออ คือจะจะมีหมาหนึ่งตัวเนี่ยคุณต้องไปสอบไปเรียนนะคะทุกคน เออ ไปอบรมอย่างเงี้ย ก็มีคู่มือแล้วก็ทำข้อสอบแบบจริงจังเลยนะคะ คือเราอาจจะมีคนแอบเลี้ยงโดยที่ไม่มีใบอนุญาตก็ก็ก็มีค่ะ แต่ว่า แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันต้องสอบ อืม สอบแล้วก็นะมีใบอนุญาต เนี่ยคุณจะแบบ คือถ้า คือต้องต้องต้องเลี้ยงต้องเก็บยังไงอุจจาระนู่นนี่นั่นนะคะ ประมาณนั้นนะ ก็คือเล่าให้ฟังนะ วันนี้จะรีบเป็นพิเศษ สิบโมงครึ่งละ วันนี้จะรีบ เพราะว่าเราคิวสามค่ะทุกคน พอคิวสามเนี่ย แล้วมันเป็นวันเสาร์ลูกค้าจะมาเร็วขึ้นเป็นปกติ แล้วก็จะมีนวดคู่ ซึ่งมันก็จะทำให้ถึงคิวเราเร็วขึ้น และเราก็จะ พอถึงคิวเราเร็วขึ้นเนี่ย โดยนิสัยส่วนตัวเราจะปุ้ยจะเป็นคนที่ไปถึงร้านคนแรกตลอด ไปก่อนร้านเปิด ตลอด บางครั้งก็ อาจจะ หลังบอสนิดนึงบอสมันเปิดร้าน เปิดร้านแล้ว แต่บอสก็นอนเล่นอะไรเงี้ย แต่ว่า ส่วนมากแล้วเราจะไปคนแรกของร้าน ไปเป็นคนแรก แล้วทีเนี้ย คือไป standby รอจะคิวไหนก็ช่าง คือเราต้องไปก่อน หรือถ้าเรามีธุระต้องไปทำอะไรช้าๆต้อง คือจริงๆแล้วอ่ะ การ standby ไม่จำเป็นต้อง standby ที่ร้าน บางคนเขาไปนั่งรอที่ร้านกาแฟ เล่นโทรศัพท์นู่นนี่นั่น ลูกค้ามาเขาก็แค่โทรตามแล้วแค่ก็แค่รีบขึ้นมาที่ร้านแค่นั้นเอง แต่เราเป็นคนที่แบบรีบไง ไม่อยากอะไรที่แบบรีบๆร้อนๆลนๆอ่ะ คือเขาโทรตามเงี้ย สมมุติว่า ซื้อของอยู่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย แล้ว เขาโทรตามเงี้ยเราก็ต้องรีบละ เออ นั่นแหละประมาณนั้น แต่วันนี้ น่าจะได้โทรตาม เขาอาจจะได้โทรตามเรา แต่ก็ไม่เป็นไร แต่เราก็ซื้อแป๊บเดียว ซื้อของแป๊บเดียว เนาะ ตามนั้น ค่ะทุกคน ถึงสี่แยกแล้ว รอติดไฟแดงอยู่ค่ะ ติดไฟแดง เอาของมาเก็บที่ร้านค่ะทุกคน แต่ว่าบอสยังไม่เปิดร้านเลย <laughs> ตอนนี้สิบโมงสี่สิบห้าค่ะทุกคน ก็เหงื่อแตก ก็เดี๋ยวเราจะเอาของมาเก็บแล้วเราก็จะไปช้อปปิ้งกัน แล้วเราค่อยกลับมานะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครมาบอสก็ยังไม่เปิดร้านเลยทุกคน ตามกัน วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม รถก็จะเยอะ เนี่ยตรงเทอร์มินอลตรงสี่แยกเนี่ยรถก็จะเยอะ คนก็จะเยอะ วุ่นวายพลุกพล่าน จากร้านเรามาก็จะเป็นช้อปปิ้งตรงเนี้ย โอลิฟยาง ตรงเนี้ยคนจะวุ่นวายพลุกพล่าน แล้วก็โดยปกติแล้วอ่ะ จะมีรถตำรวจมาที่ สถานี อยู่นะคะ ไม่เอา เราไม่ไปทางนี้ เสี่ยงต่อตำรวจ นี่ <laughs> สกูตเตอร์เต็มเลยทุกคน สกูตเตอร์เต็มเลย ตรงนี้ก็เป็นร้านขายยงขายยา ชั้นบนเป็นคลินิกเป็นนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้ไม่มีตำรวจตมไม่มีตำรวจ จริงๆแล้วจะมีตำรวจ อยู่ตรงแยกโน้น บางเสาร์อาทิตย์อะบางครั้งจะมีรถตำรวจเต็มเลยค่ะ เขาจะมาตรวจบัตรตรงตรงบขสสถานีรถบัส แต่วันนี้ไม่มีค่ะ สบาย แล้วเรามาช้อปปิ้งเราจะมีถุงช้อปปิ้งค่ะทุกคน นี่ถุงช้อปปิ้งเรา แบบพกพาเป็นกระเป๋าผ้า ที่นี่เขาจะไม่ ไม่ไม่ไม่นิยมให้ใช้ถุงอ่ะ ยกเว้นตลาดสดจะมีถุงให้ฟรี แต่ว่าที่ร้านค้าที่ห้างที่ ร้านกาแฟเอ่ยร้านเนี่ยร้านเครื่องสำอางเนี้ย ร้านโดนัท ร้านพิซซ่าเบอร์เกอร์ทุกสิ่งอย่าง ถุงจะต้องจ่ายตังค์ไปซื้อซื้อของในห้างทุกอย่าง จะต้องเสียเงินจ่ายตังค์ทุกคน อืม นั่นแหละต้องจ่ายตังค์เสียเงินหมดเลยเขาต้องพกถุงผ้ากันคือเขาก็ไม่ได้ห้ามถ้าคุณอยากใช้ถุงก็โอเคแต่คุณต้องเสียเงินนะอะไรเงี้ยห้าร้อยห้าร้อยวอนบางทีนะคะ บางทีถ้าเป็นถุงก๊อบแก๊บดำก็จะหนึ่งร้อยวอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้แพงแต่ว่าก็บางคนเขาก็ขี้เหนียวไงเกาหลีบางคนก็ แบบห้าบาทสิบบาทร้อยบาทร้อยวอนเงี้ยเขาก็ขี้เหนียวนะเออ ประมาณนั้นค่ะทุกคน รอไฟแดงค่ะ อ้าวเย็นเดินจนเหงื่อรักแร้ออก คือบางคนต้องเข้าใจนะคะว่าทำปุ้ยไม่สามารถบอกตำแหน่งที่ตั้งเองนะคะ ไม่สามารถบอกตำแหน่งที่ตั้งของตัวเองได้หรือสถานที่ที่ตัวเองอยู่ได้เพื่อความปลอดภัยเนาะทุกคน เออ บางทีก็เพื่อความปลอดภัยบางทีก็เป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัว ของลดราคา สบู่ล้างจิ๋ม คืออะไรอ่ะ ซาลอนน่าจะเป็นครีมหมักผมแบบ ซาลอนคืออะไร ซาลอนพลัสคลินิก อะมิโนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แฮ อ๋อ บำรุงเส้นผม บำรุงเส้นผมแบบ แบบแบบเป็น refill เป็นเป็นใช้ ครั้งเดียวแบบเป็นหนึ่งตอนหนึ่งครั้งเป็นแคปซูล ดูว่ามีอะไรเซลล์ ผ้าห่มสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นเจ็ดและหมื่นหก ผ้าห่มก็น่าสนใจนะทุกคนมันลดราคาด้วย ซื้อผ้าห่มค่ะทุกคน กระเป๋า เป๋าลดราคาทุกคนแล้วมันมีที่หิ้วด้วยทุกคน มันมีที่หิ้วด้วย นี่คืออะไรอ่ะ กระเป๋าที่เกาหลีมันดีนะทุกคนแต่ว่า มันหวานไปไหมอ่ะแต่ว่ามันก็ลดราคาซื้อไปฝากหลาน ซื้อไปไว้ให้ลูกใช้ดีกว่าค่ะทุกคนมันลดราคา หมื่นเก้า แต่ว่ามันมีตำหนิมันดำหน่อยนึงแล้วก็มันสีชมพูไปเด็กสกปรก ไม่เอา จัดของใหม่โซนใหม่ เราว่าเราจะมาซื้อถุงช้อปปิ้งค่ะทุกคน ถุงใหญ่ ซื้อของ คาดว่าจะมีการย้ายบ้านเร็วๆนี้ค่ะทุกคน ถุงช้อปปิ้งถุงเสื้อผ้าขนาดใหญ่ ซื้อไปสักสองถุง ซื้อไปสองถุง ของที่เกาหลีน่าใช้น่าซื้อค่ะทุกคน แต่ถ้าห้างแบบนี้ก็จะ ก็จะราคาสูงกว่า ของแบบนี้ก็จะราคาสูงกว่า ในไดโซะแต่ว่ามันก็คนละเกรดกันนะ มันก็มีแต่บางอย่างก็คล้ายกัน โอ๊ย เราอยากได้รถขอรถได้ไหมคันเนี้ย ขโมยรถพนักงาน ขโมยรถพนักงาน แต่ของมันก็น่าซื้อน่าใช้กว่ากันนะคะทุกคน ขนมขนมขนมพอมีอยู่ แต่วันนี้น่าจะหนัก เราจะไปดูของที่เราจะซื้อให้เพื่อนกันค่ะทุกคน ของขวัญวันเกิดนางปีที่แล้วก็ซื้อให้ แทนแทนแทนถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่ แต่ปีนี้เราอยากได้กระเป๋า เราจะซื้อ ซื้อเพื่อกระเป๋าค่ะทุกคนเราอยากได้กระเป๋ามาก เราไม่รู้ว่าเบียร์มันอร่อยไหมปีที่แล้วเราซื้อแบบนี้ให้มันหนึ่งลังไปเลยค่ะ มันชอบกินเหล้าตอนเย็นก็จะไปปาร์ตี้กัน นี่ มีแบบนี้ด้วย แบบแกลลอน นี่สามหมื่นหกนี่แบบแกลลอนจุๆไปเลย จะอยากซื้อแบบนี้ให้มันนะ <laughs> ให้ดูดกินไปเลย มันเป็นปั๊มคล้ายๆเบียร์สด อารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่า เรา จะซื้อแบบกระเป๋าเพราะเราอยากได้กระเป๋ามาก มันเป็นกระเป๋าทรงยาว อันนี้เป็นกระเป๋า สีเหลืองเป็นกระเป๋าทรงตั้ง เราไม่รู้ว่าเบียร์มันน่าอร่อยไหม เยอะแยะเต็มไปหมดค่ะ ไม่รู้จะกินอะไร ไม่รู้อะไรอร่อย สีเหลืองดีไหม สีเหลืองนะทุกคนเนาะ ยี่ห้อเดียวกันไหมอ่ะ From Denmark ร้อยเปอร์เซ็นต์เดนมาร์ก ตุ๊ดอันนี้ premium quality ยี่ห้อนี้ไม่เคยรู้จักเลย เป็นทรงนี้ค่ะทุกคน กระเป๋าทรงยาว เราอยากได้สีเหลือง โอเค คิดเงินกันค่ะ เรามีการ์ดเราไม่ต้องพูดมากเลยค่ะ กับพนักงานเราก็คิดเงินเขาคิดเงินให้เราก็ยื่นการ์ดให้เขาเลย นี่เป็นถุงขยะต้องซื้อด้วยนะทุกคน เราซื้อถุงขยะใช้ สิบลิตรไป ห้าลิตร อันนี้สิบลิตร หกพันกว่าบาท หกพันกว่าบาท เต้นเต้นเต้นไปคิดตังค่ะ